โอ้แหลกๆ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ประดิษฐ์มา
ค่ะ แม่หนึ่งลูก
มาแล้วไก่มาแล้วไก่พ่อแล้วพี่น้อง เอกลักษณ์เด่นของช่องเขานี่คือไก่ ชิมเลยบอกหอยซีเนาะ สี่พันเลยบ่ สองเบิ้ง ไอ้สมไก่เสี่ยวคือรถ ไหน เอา เออ วันน่ะเฮ็ดกันดอกวันน่ะเฮ็ดกันดอก ใช้บริการครับ มวนคือเก่ามวนคือเก่า เอา
แม่เรียมไข่หัว
ไข่เยอะอ่ะ
ผมผมผมโอ้ยเอา
ไปแล้วใช่ปะ
ฮะ
ไปแล้วใช่ปะ
ไปแล้ว
มาแจ้ง
โอนนะว่านะ
โอ้ยทีมาแล้วเจ้าของกี้กับข่อยเยอะอยู่มัน
ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ
ดวงคน
เราเลิกกันเถอะเธอเข้าใจไหม เราเลิกกันเถอะเธอเข้าใจไหมใช่ฉันขอถอนตัวสมน้ำสมเนื้อสมใจอยากเลยสิขอให้ครองรักกันนานๆร้อยปีขอให้มีลูกไวๆเธอจะเสียใจทีหลัง ตลกดีฉันเคยคิดจริงๆว่าผู้ชายเคยจริงใจกับฉันคนแบบเขาจะมีความจริงใจที่ไหนคู่มั่นพา มาอวดต่อหน้าเจ้าของเรื่องเลยเหรอหมอสวีก็ลำบากใจเกินไปแล้วได้ยินว่าคู่เศร้าชอบนอกใจเธอต่างฝ่ายต่างเต็มใจจะโทษใครได้ ได้ยินหรือยังมีคนวิ่งเข้ามาในโรงพยาบาลเรื่องจริงมาถึงแล้วก็เธอนั่นแหละ แซ่บมากเธอคิดว่าทำไมเธอถึงดึงดูด
เอาไปวางไว้โต๊ะข้างหลัง แล้วมันโค่นลงมาจากดาน
แปลกแล้ว ได้ยินว่า และได้ยินว่าอารมณ์แปรปรวน ผู้หญิงที่ตระกูลผู้แนะนำก่อนหน้าโดนเขาด่าให้หนีไปหมด ผู้ช้างเหอ เธอยังพ่อคลังผู้ช้างเหอบ้า ถึงชะตากรรมของคนอื่นได้ เก่งมาก ก็เกือบจะแต่งงานกันนาน ไม่กี่เดือนผ่านไป ก็จะต้องเป็นแม่ขณะที่สามียังมีชีวิต อีกอย่างผู้เศร้าก็ดีต่อเมียก็ก็ อารมณ์ไม่ค่อยดี คุณช่วยระวังหน่อย พยายาม อย่าให้เขาโกรธ คุณสวี สวัสดีค่ะคุณอา เราเคยพบกัน ที่งานเลี้ยงตระกูลฟูไม่เจอกันนานเลยนะ แล้วเรื่องคราวก่อนที่โรงพยาบาล ไม่คิดเลยว่า เขาจะจำฉันได้ คุณไม่ใช่ของผู้ฉังเหอผู้มั่น ฉันก็นี่คือเคนาย แม่ครับ ที่รักในที่สุดคุณก็มาคิดถึงจะตายอยู่แล้ว ฉันสั่งให้ไปรับแม่กับน้องไม่ใช่เหรอ พวกเขาอยู่ไหน ทำอะไรนะปล่อยฉันนะปล่อยสิ ปากให้สนิท ขวางมันไว้ นะไม่รู้ฉันไม่รู้นะ ฉัน บอกมาแม่กับน้องฉันอยู่ไหน ฉันไม่รู้จริงๆนะไม่รู้ ไม่รู้แล้วเธอจะลนลานทำไม แม่กับน้องฉันอยู่ที่ไหน เธอทำอะไรพวกเขา ไม่พูดใช่ไหมใครก็ได้ ที่รัก คุณเข้าใจฉันผิดนะและฉันไม่รู้จริงๆเข้าใจผิดนั้นเหรอ
ทำไม
ถ้าเข้าใจผิดแล้วของชิ้นนี้มาอยู่นี่ได้ไง เซอร์รู้ตัวไหมว่าทำเรื่องโง่ๆอะไรลงไป แม่กับน้องฉัน ไม่น่าใช่ จะตาย ที่รักฉันไม่รู้จริงๆนะคะ ปากแข็งนักนะ ฉันให้ผู้ช่วยไปเช็คกล้องวงจรปิดแล้ว อยากพูดตอนนี้ก็รีบพูด ถ้าให้ฉันเจอเองฉันไม่เอา
อ๋อเสียงซีรีส์เนาะ
ไม่ได้แล้วกล้องนะ
อืม
ฉันบอกไว้เลย ถ้าฉันรู้ว่าเธอ ฉันไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเห็นภาพจากกล้อง ความจริงก็เปิด ถ้าเธอเช็คกล้อง
เป็นสกิลที่ประดิษฐ์
ไปเร็วค่ะ
จากนั้นเขตก็เป็นบนสูง แต่ว่ามันจะกลายเป็นพลังแสงแล้วนะ มันก็จะส่งหัวหัวไปตก อืม นั่นแหละ แค่นี้